สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งนะผมในพอดแคสต์วันนี้จะมาพูดถึง patch อัปเดตในอนาคต ของคลาส Sorcerer นะผมของคลาส Sorcerer ต้องบอกเลยว่าการอัปเดตค่อนข้างจะกระชับ คือไม่อัปเดตเยอะเท่าคลาสอื่นๆนะผม ผมจะแบ่งอัปเดตของ Sorcerer เป็นแค่ทั้งหมด 3 part แค่นั้นเองนะผม part แรกส่วนแรกก็คืออัปเดตตอน patch level 185 นะครับผมเป็นอัปเดต Spell Fist นะครับผมไฮไลท์หลักๆคือ Spell Fist เลยจริงๆมีอีก skill ด้วยเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับผมว่ามี skill อะไร ส่วนอัปเดตส่วนที่2นะผมเป็น patch 185 เหมือนกันแต่ไม่ใช่อัปเดตของ Sorcerer โดยตรงเป็นอัปเดตของ Sage และ Scholar ก็คือ ของคลาส2แล้วก็ High Class นั่นเองนะผม ส่วนอัปเดตส่วนสุดท้ายนะครับผมส่วนที่ใหญ่ที่สุดเลยอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของ Sorcerer เลยคืออัปเดตตอนช่วง patch level 200นะผมมีอัปเดต skill เยอะมากในช่วงนี้ก่อนจะเป็นคลาส4นั่นเองเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างของ Sorcerer นั้นค่อนข้างกระชับและก็ มีประโยชน์ทุกอัปเดตในทุกส่วนเลยในความรู้สึกผมนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมมาดูอัปเดตในส่วนแรกกันเลยนะผมตอนเลเวล185 นั่นเองอัปเดต2 skill นะครับผม skill แรกสำคัญมากๆ Spell Fist นะครับผม Sorcerer สาย agi สาย auto spell หลายๆคน จะชอบ patch นี้มากนะผม Spell Fist มีการอัปเดตดังนี้นะผมเพิ่ม max level จากเลเวล5เป็นเลเวล10นะครับผมแล้วก็ระยะเวลาของ skill ที่เลเวล10ผมขอพูดเลเวล10เลยละกันนะครับผมเลเวล10จะอยู่1นาทีนะครับผมแล้วก็จำนวนฮิตของการโจมตีของ Spell Fist นะครับผมจะเป็น จำนวนเลเวลคูณด้วย3นะผมว่าง่ายคือถ้าเป็นเลเวล10ก็โจมตีได้30ฮิตก่อน skill จะหายไปหรือว่าเวลาจะหมดก่อนนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมคือว่าง่ายคือ buff ให้ดีขึ้นแต่ลักษณะการทำงาน skill เหมือนเดิม นะครับผมคือถ้าคุณโจมตีครบ30ฮิตก่อน skill ก็จะหายหรือว่าถ้าคุณไม่ได้โจมตีภายใน1นาทีนะผม skill ก็จะหายอันไหนหายก่อนก็ไล่ใหม่แค่นั้นเองนะผมเป็นอัปเดตส่วนที่น่าสนใจมากๆสำหรับ skill Spell Fist นะผมเพราะว่า จะเป็น skill ที่ทำ damage ปกติแล้วจริงๆมันเป็น skill ที่ทำ damage ได้เยอะอยู่แล้วอันนี้ไปเพิ่ม limit ของมันให้เยอะขึ้นไปอีกนะผมเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้ว Sorcerer สาย agi หลายๆคนนะผม Attack Speed 193 ได้ไม่ยาก อาการที่คุณต่อยได้ทั้งหมด30ฮิตและจำนวนฮิต1ครั้งเท่ากับความแรงของ bolt ครั้งหนึ่ง ที่เลเวล10มันแรงมากนะครับผม เป็นอัปเดตส่วนที่อย่างที่บอกไป Sorcerer หลายคนน่าจะรอโดยเฉพาะสาย Spell Fist นะครับผมมาดูอีก skill หนึ่งนะครับผมที่อัปเดต skill ที่2ของ patch นี้นะครับผมคือ Weretide Spear นั่นเอง skill นี้นะครับผมเพิ่มจากเลเวล5เป็นเลเวล10เช่นกันนะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะให้กว้างขึ้นนะครับผมโดยที่ผมขอพูดเลเวล10เลยแล้วกันนะผมเพราะว่าคนที่จะใช้จริงๆก็คงจะอัพเลเวล10กันระยะความกว้างของเลเวล10คือ9คูณ9ช่องก็ถือว่ากว้างค่อนข้างมากนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนประเภท damage ด้วยจากปกติแล้ว damage ของ Weretide Spear จะเป็นธาตุลมซึ่ง ผมได้ทำ class guide ไปแล้วว่ามันจะแบ่งเป็น damage ส่วนที่เป็นกายภาพกับส่วนที่เป็นเวทนะครับผม ตรงนี้จะเปลี่ยนไปเลยนะผมเปลี่ยนไปเป็นเวทล้วนๆแล้วก็คือตรงสายของ Sorcerer เลยคือไม่ต้องมา ปั่นด้วยการคำนวณเรื่องกายภาพแล้ว หรือว่าไม่ต้องใช้ damage กายภาพมาดึงนะผมเพราะในความรู้สึกผม Where Tide Spear เนี่ยมันถูกดึงด้วย damage กายภาพที่ทำให้มันไปไม่สุด แต่ในอนาคตนะครับผมมันจะอัปเดตให้กลายเป็น damage เวทล้วนๆไปเลยนะผมซึ่งตรงนี้ผมว่า จะน่าใช้ขึ้นอย่างมากเลยนะครับผม แล้วก็มีการเพิ่มอัตราการใช้ SP ขึ้น ซึ่งไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วสำหรับ Sorcerer เพราะว่า SP ไม่มีจำกัดอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็สกิลเวลาใช้ เวลาเลขออกมาจะ แบ่ง damage ออกเป็น 3 ฮิตนะผม แต่ว่าจริง ๆ แล้ว damage ก็คือ คำนวณทีเดียวนั่นแหละครับ แต่แค่มันเอามาโชว์ให้ดูเป็น 3 ฮิตแค่นั้นเองนะผม นี่ก็คือ 2 สกิลอัปเดตส่วนแรกของ Sorcerer ซึ่งเป็น 2 สกิลที่อัปเดตมาแล้วค่อนข้างดีมาก ก็ไปดูส่วนต่อไปกันนะครับ มาดูอัปเดตส่วนที่ 2 นะผมอัปเดตตอน patch level 185 แต่เป็นอัปเดตของคลาส2กับ High Class นั่นเอง ผมจะขอเริ่มที่คลาส2ก่อนก็คือเสกนะครับผม เสกมีอัปเดตสกิลเยอะมาก แต่ผมจะแบ่ง สกิลที่คล้ายกันอยู่แล้วมารวมกันทีเดียวเลยนะผมก็คือส่วนแรกก็คือสกิล Deluge Whirlwind Volcano นะครับผม3สกิลนี้ก็คือสกิลที่วางพื้นนั่นเองนะครับผม3สกิลนี้จะถูกเปลี่ยนไปใช้ Blue Gem ทั้งหมดเลยนะผมคือคุณไม่ต้องไปพก gem สีอื่นให้วุ่นวายแล้วคุณ พกแค่ Blue Gem เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตัว Volcano เองนะผมหรือว่าวางพื้นไฟนะครับผม มีเพิ่มเอฟเฟกก็คือเพิ่ม Magic Attack ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เดินเข้ามาเหยียบในพื้น Volcano ว่าง่ายคือ buff สกิล Volcano ให้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็โดยรวมแล้วก็คือใช้ง่ายขึ้นคือพกแค่ Blue Gem เท่านั้นพอนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือ Blue Gem มาซื้อจากร้านได้อยู่แล้วนะผมเพราะฉะนั้นมันก็ จะทำให้สะดวกกับการ ไปซื้อมาแล้วก็มาใช้ได้เลย ไม่ต้องมานั่งแปลง gem หรือไม่ต้องมานั่งทำเป็น Yellow Gem นะครับผม ส่วนที่ 2 ของเสกนะครับผมอัปเดตก็คือสกิลพวก Endo ต่างๆ Endo Tsunami Endo Tornado Endo Quake Endo Blaze นะครับผมก็คือสกิลเสกธาตุนั่นเองเสกธาตุใส่อาวุธ นะครับผมแล้วแต่ใครจะเรียกนะผมส่วนตัวผมชอบเรียกว่า Endo นะครับผม ทั้ง 4 สกิลนี้นะผมลด fix cast time จาก 3 วิเหลือแค่วิเดียวเท่านั้นก็คือไล่เร็วขึ้นมากเลย นะผมแล้วก็เพิ่ม variable cast time เข้าไป 1 วิ ซึ่งไม่น่าเป็นปัญหาเพราะว่า Sorcerer หลายๆ คนไล่กันไวอยู่แล้ว การลด variable cast time นั้นค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่น่าเป็นปัญหานะผม แล้วก็สำหรับคนที่ดู class guide ผมไปนะผมของ Sorcerer ก็จะเห็นว่า Sorcerer มีการใช้สกิลโดยการใช้ point ต่างๆ ที่เป็นแต่ละสีนะผม ทีนี้เขาจะมาเปลี่ยนสกิลเสกให้ใช้ point พวกนั้นด้วยนะผม ก็คือใครอยากรู้ว่า point นั้น ซื้อที่ไหนอะไรยังไงก็ไปดู class guide ได้ แต่ผมบอกสั้นๆให้ได้กันคือซื้อที่เกฟเฟนในหอคอยเกฟเฟนนะครับผม4 skill นี้ก็จะไปใช้ point พวกนั้นก็คือซื้อจาก NPC ได้เลยนะครับผมก็ไม่ได้หายากอะไรแล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วยนะครับผม ส่วนอัปเดตอันต่อไปนะครับผมของเสกนะครับผม skill ที่ 3 จริงๆไม่ใช่ skill ที่ 3 จริงๆก่อนหน้านั้นมันมีอีกหลาย skill นะครับผมแต่ผมขอพูดว่าส่วนที่ 3 แล้วกันนะครับผมก็คือ skill Hindsight นะครับผม skill นี้ก็คือ skill ที่ พอไล่ปุ๊บแล้วจะทำให้ auto spell นั่นเอง แต่ก่อนหน้านี้การ auto spell จะเป็นการ random เวทออกมานะครับผมแล้วก็การที่คุณอัพเลเวลสูงจะทำให้เวทที่ออก มีหลายประเภทมากขึ้น แต่เลเวลที่ออกไม่สูงนะครับผม skill นี้ถูก rework ใหม่ถูกอัปเดตใหม่ทำให้ใช้ได้ง่ายขึ้นมากนะครับผม โอกาสออกก็มากขึ้นนะผมผมจะขอพูดโอกาสออกเลยแล้วกันนะผมโอกาสออกที่เลเวล10 โอกาสออก 20%นะผมโอกาส auto spell เวลาคุณโจมตีจะเป็น 20%นะครับผม แล้วก็ skill นี้นะครับผมไม่ได้ random เวทอีกแล้วนะผมเวลาคุณไล่ Hindsight ปุ๊บ มันจะให้เลือกเลยว่าคุณจะเอาเวทอะไรนะครับผมโดยที่ถ้าคุณอัพเลเวล1-3นะผมเวทที่ออกก็จะมี Fire Bolt Cold Bolt Lightning Bolt คุณจะเลือกได้แค่นี้นะผมถ้าคุณอัพ4-6 คุณจะเลือกเพิ่มขึ้นมาได้คือ Soul Strike กับ Fireball นะครับผมถ้าคุณอัพ7-9 ก็จะเพิ่ม Earth Spike กับ Frost Diver เข้ามาอีกและถ้าคุณอัพถึงเลเวล10 คุณจะเพิ่ม Thunder Storm กับ Heaven Drive เข้ามาได้นะครับผมลักษณะการใช้คือพอคุณไล่ปุ๊บ คุณเลือกเอาเลยว่าคุณจะเอาเวทไหน แล้วมันจะออกแต่เวทนั้นเวทเดียวนะครับผมโดยที่เลเวลที่ออก ก็คือจะเป็นครึ่งหนึ่งของเลเวลของ Hindsight ที่อัพ ถ้าแบบแปลภาษาเข้าใจง่าย ไม่ต้องคิดซับซ้อนนะผมผมจะแปลให้ง่าย ๆ คือ ถ้าคุณอัพ Hindsight 10นะครับผมแล้วคุณ ไล่ Hindsight เลเวล10 แล้วคุณเลือก Thunderstorm Thunderstorm ที่ออกก็คือจะเป็นเลเวล5ก็คือครึ่งหนึ่งของ Hindsight นะครับผมเพราะฉะนั้น ส่วนตัวแล้วผมมองว่า skill นี้ดีขึ้นอย่างมากเลยนะผมแล้วก็ สำหรับสาย auto spell นะผมสาย Agi Sorcerer ด้วยความที่ผมบอกไปแล้วในส่วนแรกมันมีการอัปเดต Spell Fist ซึ่งมันก็ใช้คู่กับ skill นี้ได้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น Sorcerer ในอนาคตนะผมทั้งเสกทั้ง Scholar ทั้ง Sorcerer สาย Agi เล่นง่ายขึ้นมากนะครับผมใครที่อยากรู้อัปเดตส่วนนี้จริงๆที่ IRO อัพแล้วนะผมใครอยากรู้ก็ไปลองดูก็ได้ไปลองเล่นดูก็ได้ จะรู้ว่าเสก auto spell สะดวกมากนะผมโดยเฉพาะคนที่อัพ Thunderstorm หรือ Heaven Drive มาใช้คู่กับ Hindsight นะผมเพราะว่ามันออกเลเวล5เลย แล้วก็โอกาสออก 20%ออกบ่อยด้วยนะครับ มาดูในส่วนของ Scholar นะผม Scholar คือส่วนของ High Class นั่นเอง ส่วนของ Scholar ไม่มีอะไรมากนะผมมี 2 skill ที่มีการอัปเดตก็คือ Foresight skill แรกนะผม skill ที่ลดระยะเวลาไล่นั่นเองนะผม ตัว skill ปกติแล้วมันจะไล่ค่อนข้างนานนะผมมี fix cast time ค่อนข้างนานนะผมอัปเดตในส่วนนี้จะลด fix cast time ของ Foresight ลงครึ่งหนึ่งก็คือจาก 5 วิเหลือ 2 วิครึ่งนะผมก็ทำให้ skill มันใช้ได้ง่ายขึ้นใช้ได้สะดวกมากขึ้นเร็วขึ้นนะผมคล่องตัวมากขึ้น ส่วน skill ที่ 2 อีก skill หนึ่งนะผม สกิล Indulge หรือว่าสกิลที่ใช้แลกเลือดเป็น SP นั่นเองนะผมสกิลนี้ปกติแล้ว delay หลังใช้สกิลมันจะเยอะก็คือ 1.8 วินะผมมันจะลดมาเหลือแค่ครึ่งวิเท่านั้นเองทำให้แลกได้รัวมากขึ้นแลกได้ไวมากขึ้นว่าง่ายคือเล่นแล้วคล่องตัวมากขึ้นผมอัปเดตในส่วนนี้ก็โดยรวมแล้วทำให้การเล่นโดยธรรมชาติของ Sorcerer ของ Sage ของ Scholar คล่องตัวมากขึ้นนะผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ทำให้สกิลแลกเลือดเป็น SP เนี่ยใช้ได้รัวมากขึ้นก็คือใช้เวลาคุณแลกคุณไม่ต้องมานั่งรอ delay ของสกิลนะผมปกติก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่ได้มีอัปเดตในส่วนนี้ เวลาคุณใช้สกิลแลกเลือดเป็น SP คุณจะต้องติด delay นิดนึงนะผมประมาณเกือบ 2 วิเลย ซึ่งบางจังหวะมันทำให้เสียเวลานะผมแต่พอเขามาอัปเดตในส่วนนี้มันเหลือแค่ครึ่งวิทำให้กดใช้ได้รัวมากขึ้น แล้วก็คล่องตัวมากขึ้นทำให้ประหยัดเวลาไปได้เยอะขึ้นในการแลกเลือดเป็น SP นะครับ มาดูอัปเดตส่วนสุดท้ายนะผมอัปเดตส่วนเลเวล 200 ตอน patch เลเวล 200 นั่นเองของ Sorcerer หรืออัปเดตก่อนเป็นคลาส4นั่นเอง หรือที่ผมติดชอบเรียกกันว่าอัปเดต high class ของคลาส3นะผมอัปเดตส่วนนี้ของ Sorcerer อลังการงานสร้างมากๆนะผมบอกเลยว่าเก่งขึ้นเยอะมากใน patch ส่วนนี้ใครที่เล่น Sorcerer น่าจะตั้งหน้าตั้งตารอใน patch ส่วนนี้อย่างมากเพราะอัปเดตทั้งหมด 8 สกิลและทุกสกิลทำให้ดีขึ้นทั้งหมดเลยนะครับผมมาดูกันที่สกิลแรกนะผม Psychic Wave Psychic Wave ถูกอัปเดตให้ดีขึ้นนะผมถ้าคุณใช้คาถาหรือใช้หนังสือ เวลาใช้ Psychic Wave damage จะเป็น 2 ฮิตเพิ่มเป็น 2 เท่านะผมคือปกติแล้ว Psychic Wave เวลาออกไป damage จะออกทุกครึ่งวิถูกไหมครับ แต่ทุกครึ่งวิ damage จะออกเป็น 2 ฮิตแทนนะผมว่าง่ายคือถ้าแปลแบบภาษาเข้าใจง่ายเลยคือ มันจะแรงขึ้น 2 เท่านั่นเองถ้าคุณใช้หนังสือหรือใช้คาถานะผมสำหรับ Sorcerer ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วก็เป็นอาวุธที่ Sorcerer ใช้กันอยู่แล้วนะผมแปลง่ายสำหรับผมแล้วแปลง่ายเลยคือ Psychic Wave แรงขึ้น 2 เท่าใน patch นี้นะผมซึ่งปกติก็แรงอยู่แล้วนะครับสกิลที่ 2 ที่อัปเดตนะผมคือ Diamond Dust นะผม Diamond Dust ถูกปรับให้แรงขึ้นนะผมแล้วก็อันนี้สำคัญมากๆนะผมคือ INT ของตัวละครมีส่วนเพิ่มเข้าไปในสูตรอีกนะผมยังไม่แน่ใจว่าสูตรเป็นไง แต่ว่า INT มีส่วนเพิ่มอย่างมากในการเพิ่ม damage คูณเข้าไปอีกนะผมแล้วก็สกิล Endo Tsunami นะผมก็มีผลทำให้ Diamond Dust แรงขึ้นไปอีกด้วยนะผมว่าง่ายคือ buff ให้สกิลแรงขึ้นนั่นเองนะผมเช่นเดียวกับสกิลต่อไป Vertile Spear นะผมสกิลธาตุลมของ Sorcerer Diamond Dust เมื่อกี้ธาตุน้ำนะผม Vertile Spear ธาตุลม Vertile Spear ก็ถูกปรับให้แรงขึ้นอีกจากก่อนหน้านี้ที่มี patch ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันมีการอัปเดตนะผมให้กว้างขึ้นนะผมอันนี้ก็มาปรับให้แรงขึ้นไปอีกนะผมแล้วก็แน่นอนเช่นเดียวกัน INT ก็มีผลทำให้แรงขึ้น แล้วก็เลเวลของ Striking สกิล Striking นะผมมีผลทำให้ Vertile Spear แรงขึ้น แล้วก็ Endo Tornado ด้วยนะครับผม พอธาตุลมแล้วธาตุต่อไปคือธาตุดินนะผมคือสกิล Earth Glaive นั่นเองนะผม Earth Glaive ก็ถูกปรับให้แรงขึ้นเช่นกันของ Sorcerer นะครับผมแล้วก็ Int เช่นกันมีผลทำให้แรงขึ้นด้วย แล้วก็สกิล Endoquake ก็มีผลทำให้ Earth Glaive แรงขึ้นไปอีกด้วยนะผม สกิลที่ 5 ที่ปรับอีกนะผมซึ่งส่วนตัวแล้วผมว่าปรับแล้วดีขึ้นนะผมบางคนอาจจะมองว่าไม่ดีขึ้น หรือว่าบางคนอาจจะชอบแบบเก่ามากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนแต่ส่วนตัวผมชอบแบบปรับเวอร์ชันนี้มากกว่า เพราะมันทำให้ Spell Fist เป็นสกิล Sorcerer สาย Agi ของแท้เลยนะผมปรับยังไง Spell Fist ใน patch 200นะผมปรับเป็นว่าไม่มี limit จำนวนในการโจมตีต่อไปแล้ว ก่อนหน้านี้ Spell Fist จะมี limit ในการโจมตีอย่างที่ผมบอกไป patch ก่อนหน้านั้น เพิ่มมาเป็นเลเวล10 เพราะฉะนั้นถ้าโจมตีครบ 30 hit Spell Fist ก็จะหายไปแล้วก็ต้องไล่ใหม่ถูกไหมครับ แต่สกิลอัปเดตใน patch 200 ไม่มี limit อีกต่อไปแล้วนะครับผมก็คือว่าง่ายคือโจมตีกี่ครั้งก็ได้นะผมตราบเท่าที่ผลของสกิลยังอยู่นะผมแต่การโจมตีทุกครั้งจะกิน SP 20 หน่วยนะผมซึ่งสำหรับผมแล้ว Sorcerer ไม่มีปัญหาเรื่อง SP อยู่แล้ว ใครที่เล่น Sorcerer หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นคลาสที่ไม่มีปัญหาเรื่อง SP นะครับผม SP ใช้ไม่มีวันหมดนะครับ แต่สกิลนะผมจะอยู่เป็นระยะเวลาแทนนะผมจะหายไปก็ต่อเมื่อระยะเวลาหมด ผมขอพูดที่เลเวล10 เลยละกันนะผมที่เลเวล10 สกิลจะอยู่ 3 นาทีนะผมแต่ว่าจะมีการลด damage ของ Spell Fist ต่อฮิตหนึ่งจาก 500%เหลือ 200%นะผม มองในส่วนนี้ก็คือ บางคนอาจจะชอบที่แบบเดิมต่อยฮิตหนึ่งแรงนะผมแต่ว่ามีจำนวน limit คือ 30 ครั้งนะผมแต่ส่วนตัวผมชอบเวอร์ชั่นใหม่มากกว่าก็คือ 3 นาทีคุณจะต่อยกี่ครั้งก็ได้นะผมจะฟาดด้วย Spell Fist กี่ครั้งก็ได้นะผมตราบเท่าที่ระยะเวลาของสกิลมันยังอยู่หรือว่าจนกว่า SP คุณจะหมดไปผมว่าง่ายคือสำหรับผมแล้วมันคล้ายๆสกิลประเภทที่ buff ให้ตีไวนะผมคือจริงๆมันไม่ได้ buff และตีไวแต่ผมความหมายของผมก็คือมันเป็นสกิลที่ประมาณว่า buff และอยู่เป็นระยะเวลาไปเลย คล้ายๆกับสกิลสาย agi แท้ๆ อย่างเช่นพวก True and Quick ของ Knight อะไรแบบนี้คือมัน buff และอยู่ไปเลย แล้วคุณก็โจมตีในระยะเวลานั้นไปเลย เพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้ว ผมว่าน่าชอบ Spell Fist เวอร์ชั่นใหม่นี้มากกว่า คือใน 3 นาทีคุณจะตีกี่ครั้งก็ได้นะครับผม จะตีกี่ครั้งก็ได้ไม่มีนับจำนวน limit เลย จนกว่า SP คุณจะหมด หรือจนกว่าระยะเวลาของสกิลจะหมดไป แต่คุณระยะเวลาสกิลหมดไปคุณก็ไล่ใหม่ได้นะครับผม มาดูสกิลต่อไปนะผมที่มีการอัปเดตคือ Killing Cloud สกิลธาตุพิษนั่นเองนะผมของ Sorcerer ซึ่งก่อนหน้านี้ใช้ค่อนข้างยากนะผม อันนี้มาอัปเดตอีกนะผม Killing Cloud ไม่ต้องใช้ Red Gem อีกต่อไปแล้วนะผม ตรงนี้ดีมากๆในมุมมองผมก็คือ ก่อนหน้านี้สกิลมันก็ใช้ค่อนข้างยากอยู่แล้ว แล้วก็ยังต้องใช้ Red Gem ด้วยทำให้ค่อนข้างน่ารำคาญแล้วก็หลายคนก็ไม่น่าจะอัพมาใช้กันแต่สกิลถูกเปลี่ยนนะผมไม่ต้องใช้ Red Gem อีกแล้ว ระยะเวลาสกิลอยู่แค่ 5 วินาทีนะครับผมแล้วก็ damage ของสกิลที่เลเวล5ผมขอพูดเลเวล5เลยนะครับผมเลเวล5จะแรง 200%นะครับผม ต่อฮิตนะผมวงเล็บว่าต่อฮิตนะเพราะ Killing Cloud มันจะทำ damage ทุก 0.3 วินะครับผม และสกิลจากปกติที่มันจะทำให้เป้าหมายติดพิษได้ถูกไหมครับจะ เอฟเฟกส่วนนั้นจะถูกเปลี่ยนไปนะผมเอฟเฟกส่วนนั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นว่าจะมอบ debuff ที่ชื่อว่า Cloud Poison ให้เป้าหมายแทนนะผมเป็น debuff ประเภทใหม่ ที่ทำมาสำหรับสกิลนี้เลยนะผมเป้าหมายที่โดนสกิล Cloud Poison นะผมเวลาโดนแล้วจะติด 5 วิ เวลาโดนแล้วเกิดอะไรขึ้นนะผมถ้าเป้าหมายติดสถานะนี้ Cloud Poison จาก Killing Cloud นะผมเป้าหมายจะโดน damage ธาตุพิษแรงขึ้นนะผมถ้าคุณอัพ Killing Cloud level 5เป้าหมายที่ติด Cloud Poison จะโดน damage จากธาตุพิษในระยะเวลาที่โดน debuff นี้จะโดนแรงขึ้น 25% นะครับผม จริงๆแล้วมองแบบนี้ก็คือมันจะใช้ combo กับสกิลต่อไป Poison Burst นั่นเอง ซึ่งได้รับการอัปเดตด้วยแต่เดี๋ยวผมจะไปพูดถึง Poison Burst อยู่แล้ว แต่ผมขอพูดก่อนในตรงนี้นะผม คุณอย่าลืมว่า damage ธาตุพิษไม่ได้มีแค่ Sorcerer ที่ทำได้ ยังมีพวก Guillotine Cross ที่ทำได้ด้วย เพราะฉะนั้นมันสามารถจะใช้ combo ได้แน่นอนนะผมในลักษณะที่ว่าใช้ Killing Cloud แล้วทำให้เป้าหมายติด Cloud Poison เพื่อที่จะทำให้คลาสอื่นนะผมหรือว่าอย่าง Guillotine Cross ก็ตามที่มี buff ให้เป็นธาตุพิษได้นะผมมาตีเป้าหมายให้มันโดนแรงขึ้นไปอีกนะผมเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าในอนาคตน่าจะได้ใช้กันนะครับ แล้วก็มาดูสกิลต่อไปสกิลที่ 7 Poison Burst นะผม Poison Burst ถูก rework ใหม่และน่าสนใจมากๆนะผมเพราะว่าแรงขึ้นอย่างมาก Poison Burst แน่นอนอยู่แล้วเป็นสกิลธาตุพิษที่อัพต่อจาก Killing Cloud แล้วก็มาใช้ combo กันสกิลถูกปรับใหม่นะครับผมสกิลถูกปรับใหม่เพิ่มความแรงผมความแรงที่เลเวล5ผมขอพูดเลเวล5เลยแล้วกันนะผม ความแรงที่เลเวล5ของสกิล Poison Burst นะครับผมคือ2,500 ขออภัยนะผม 2,500% นะครับผม และก็จะทำ damage เป็นกว้าง7คูณ7ช่องนะครับผมคือว่าง่าย Poison Burst เป็นสกิลที่เล็งเป้า ใช่ไหมครับพอเล็งเป้าปุ๊บ จะทำ damage ใส่เป้าหมายเป็นธาตุพิษ damage เป็นธาตุพิษใส่เป้าหมายผมพูดอาจจะฟังแล้วงงผมขอเรียบเรียงคำพูดใหม่คือทำ damage เป็นธาตุพิษใส่เป้าหมายถูกไหมครับ damage ก็จะเป็นที่เลเวล5จะเป็น 2,500% นะครับผมแล้วก็7คูณ7ช่องด้วยทั้งหมดเลยจะโดนหมดเลยนะผมคือเป็นสกิลล็อกเป้าแต่จะโดนเป็นกลุ่มประมาณนั้นนะผมแต่ถ้าเป้าหมายติดสถานะ Cloud Poison อยู่ด้วยความแรงจะเปลี่ยนไปนะผมความแรง ของ Poison Burst Level 5 เมื่อ เป้าหมายติดสถานะ Cloud Poison จะแรงเป็น 3,500% ซึ่งถือว่าแรงมากนะครับผมคือยังไม่รวมกับว่า Cloud Poison สถานะ Cloud Poison debuff นี้ที่โดนจาก Killing Cloud มันทำให้โดน damage ธาตุพิษแรงขึ้น อยู่แล้วอีก 25%แล้ว Poison Burst จะ combo ตรงนี้เข้าไปอีกว่าจะแรง 3,500%แล้วก็ไปบวกอีก 25%ของ damage ทั้งหมดผมเพราะฉะนั้นมันน่าจะรุนแรงมากในอนาคตนะผมแล้วก็ยังมีปรับอีกนะผมคือ Poison Burst จะได้รับโบนัส damage เหมือนกับสกิลพวก Earth Glaive Where Spear Diamond Dust ที่ผ่านมาคือ INT นะครับผม INT จะมีผลทำให้สกิลแรงขึ้นอีก เพราะฉะนั้นในอนาคตผมมองว่า Sorcerer จะเป็นเวทธาตุพิษสายพิษที่ ทำ damage ได้ค่อนข้างดีมากในมุมมองผมนะครับผมแล้วก็จะเป็นคลาสเวทคลาสเดียวที่ทำ damage ธาตุพิษและรุนแรงมากแน่นอนนะผมก็เดี๋ยวเราก็มารอดูกันในอนาคตว่า patch level 200 เราจะเห็น Sorcerer สายพิษหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะได้เห็นแน่ๆนะผม ส่วนสกิลสุดท้ายนะผมที่อัปเดตคือสกิล Striking สกิล Striking ถูกปรับให้ดีขึ้นนะผมคือใช้ง่ายขึ้นนะผม สกิล Striking นะผมปกติแล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่าเวอร์ชันเก่าเป็นไงก็แนะนำให้ไปดู class guide ที่ผมเคยทำไว้นะผมแต่ผมจะขอพูดเวอร์ชันใหม่ไปเลยแล้วกันนะครับผม เวอร์ชันใหม่นะผม จากที่ปกติแล้วเวอร์ชันเก่า damage จะแรงขึ้นตาม เลเวลของอาวุธของเป้าหมายที่ได้ buff ถูกไหมครับ แต่สกิลจะถูกเปลี่ยนนะผม เป็นว่าจะบวก damage ตรงตรงตัวไปเลยตามสกิล ของ Striking เองถ้าเป็นเลเวล5นะผมสกิลก็จะเพิ่ม damage ให้ 100 หน่วยนะผมตรงตรงตัวไปเลยนะผมแล้วก็ไม่มีโบนัสอะไรอย่างอื่นอีก ที่จะมาวุ่นวายอีกเลยนะผมคือสกิล buff ตรงตัวไปเลยเพิ่ม damage attack นะผมกายภาพ 100 หน่วยตรงตรงตัวที่เลเวล5นะผมซึ่ง ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็น buff ที่ทำให้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็ใช้ง่ายขึ้นด้วยไม่วุ่นวายแบบเดิมอีกต่อไป แล้วก็ไม่ต้องไปอัพสกิลทางผ่านก่อนหน้านี้เพื่อให้ได้โบนัสด้วยผมส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นสกิล buff ที่ ในมุมมองผมใช้ได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็น่าอัพมากขึ้นน่าอัพมาใช้ เพราะว่า buff ให้กับพวกสาย damage กายภาพต่างๆนะครับผม และส่วนที่น่าสนใจที่สุดเลยนะผมสำหรับ Striking ที่มาเพิ่ม นะผมที่ add เข้ามาเพิ่มคือ ในอนาคตนะผมจะเพิ่ม perfect hit นะผมก็คือ perfect hit ก็คือ ถ้าที่หลายๆ คนเข้าใจเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า perfect hit คืออะไรใน Ragnarok นะผม perfect hit คือเวลาคุณโจมตีแล้วมันจะไม่พลาดเป้าแน่นอนต่อให้ค่าฮิตคุณไม่ถึงเป้าหมายก็ตามคือ ต่อให้เป้าหมายมีฟรีเป็นพันหน่วยอะไรแบบนี้ แต่ถ้าคุณมี perfect hit อยู่ นะผมถ้าคุณมี perfect hit สมมติ 50นะผมคุณจะตีเป้าหมายโดน 50%แน่นอน คือจะไม่มิดแน่นอน 50%นะผม Striking นะครับผมในอนาคตจะเพิ่ม perfect hit นะผมที่ level 5นะผมเพิ่ม 70นะผมเพราะฉะนั้น คุณได้ perfect hit 70 หน่วยนะผม ส่วนที่ตัดออกไปก็คือเรื่อง Critical นะครับผมก่อนหน้านี้ Striking จะบวกอัตรา Critical ด้วยนะครับผมแต่ว่า ตัดตรงนั้นออกไปแล้วแต่ไปเพิ่ม Perfect Hit แทนนะผมซึ่งตรงนี้น่าสนใจนะผมเพราะว่า Perfect Hit กับ Critical มันใช้ต่างกันนะผม Critical จะเน้นใช้กับการโจมตีปกติแต่ Perfect Hit จะเน้นกับการใช้สกิลนะผมเพราะสกิลหลายสกิลของหลายคลาสมันยัง Critical ไม่ได้นะผมและมันก็จะต้องคำนวณ ฮิตคำนวณฟรีตามปกติแต่ถ้ามี buff Striking นะผมมาเพิ่ม Perfect Hit ให้สกิลหลายๆสกิลที่คุณอาจจะเอาไปตีบอสที่มีสกิล buff agi 2เท่าซึ่งเพิ่มฟรี2เท่าอย่างนี้นะครับหลายๆคนก็จะตีไม่โดนอันนี้เป็นปัญหาที่หลายๆคนเล่นมาถ้าคลาสไหนที่คำนวณค่าความหลบหลีกค่าความแม่นยำสกิลแบบโจมตีแล้วคำนวณค่าฮิตค่าฟรีตามปกติจะเจอปัญหานี้มากนะผมถ้าคุณมี Sorcerer อยู่ในปาร์ตี้อัพ Striking นะผมคุณ ขอ buff Striking จาก Sorcerer ที่เลเวล5คุณได้ค่า Perfect Hit มา70หน่วยเลยว่าง่ายคือ 70% ที่คุณตีจะโดนเป้าหมายแน่นอนนะผมตรงนี้ผมมองว่าดีขึ้นอย่างมากแล้วก็ ในอนาคต Sorcerer หลายๆคนต้องอัพ Striking กันแน่นอนนะผมเพื่อเอามา buff เพื่อนๆหลายๆคนในปาร์ตี้นะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งส่งท้ายสำหรับ Striking นะผมจากปกติแล้ว buff อยู่1นาทีเพิ่มมาเป็นนาทีครึ่งนะผมเพิ่มมาอีก30วินาทีนะผม นี่ก็คือทั้งหมดนะผมอัปเดตของ Sorcerer ในอนาคตแม้จะมีแค่3ส่วนแต่ในมุมมองผมนะผมด้วยความที่ผมเป็นคนที่เล่น Sorcerer อยู่แล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบคลาส Sorcerer นะครับผม ส่วนตัวแล้วผมมองว่าเป็นอัปเดตที่ดีมากๆในแต่ละส่วนที่จะมาของ Sorcerer ในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อัปเดตใน patch 200นะผมเป็นอัปเดตที่ผม ตั้งหน้าตั้งตารอมาก patch อัปเดตเลเวล200ที่มาพร้อมกับ buff ของ8สกิลซึ่งดีขึ้นทั้งหมดเลยหลายๆสกิล ที่ดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นอีกและสกิลที่เคย มีประโยชน์น้อยก็มีประโยชน์ขึ้นอย่างมากอย่างเห็นได้ชัดอย่างเช่นพวก Killing Cloud Poison Burst แล้วก็ Striking ดีขึ้นอย่างมากเลยนะผมใครที่เล่น Sorcerer กันหลายๆคนก็น่าจะตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่รวมถึงตัวผมเองด้วยอย่างที่ได้บอกไป ผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็กดไลค์ใครไม่ชอบก็กด dislike ก็ได้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับอัปเดตข่าวสารอะไรต่างๆในอนาคตเกี่ยวกับ Channel ผมหรือว่าเกี่ยวกับเกมที่คุณมาตามดูที่ผมเล่นก็ตามหรือทำคอนเทนต์ก็ตามนะครับผม สำหรับแล็กเทพวันนี้เท่านี้นะผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันมาไว้เจอกันโอกาสหน้า